ครับผมวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับจัดสร้างราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะหลักการการดูเบื้องต้นนะครับอันดับแรกนะครับดูความลึกคมชัดนะเห็นไหมความลึกคมชัดต่างๆเนี่ยขึ้นลึกหมดนะครับยิ่งเป็นแข้งขีดบอกนี้ก็ดูง่ายนะครับแข้งมีขีดให้ขีดคมๆนะอ่าอันดับสองนะครับก็ดูความแห้งของนิกเกิลเห็นไหมพอแห้งแล้วเนี่ยเขาจะเห็นเป็น ฝ้าๆนะครับตามพื้นผิวเหรียญอย่างเงี้ยยิ่งดูง่ายนะคว้าจะออกเหลืองๆเขียวๆนะครับแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับว่าเป็นพระเดิมพระแท้นะครับตัวตัดอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญทั้งหมดแต่ว่าก็ดูไว้ได้นะเพื่อใครจะดูนะครับนี่นะครับดูจุดตัดเป็นจุดที่สามแล้วกันจุดที่สี่นะพลิกหลังมานะครับก็ผิวให้สัมพันธ์กับด้านหน้านะมีความแห้งมีความเดิมนะครับองค์นี้ถือว่าสวยนะความลึกคมชัดตัวหนังสือเห็นไหมคมทั้งหมดนะครับหน้าตาหลวงปู่ลึกคมชัดหมดนะโอเคครับสำหรับดูง่ายๆหนึ่งนาทีก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ